สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Dev Alpha Channel วันนี้มีคิริโตะเข้า rov ตัวใหม่อีกแล้ว ตัวไหนเราไปดูกันเลย นี่เลยคิริโตะอาร์เลน โอ้โห อลังการงานสร้าง นี่เลยดาบม่วงกับดาบฟ้า จับ อย่างเท่อะ วันนี้ครับเราเติมมา ตามปกคลิปผมจะขึ้นว่า 1,500 อันนี้เติมมา 1,000 ก่อนนะลองดูกันว่า 1,000 บาทเราจะได้ สักแค่ไหนไปได้เท่าไหร่นะครับมาดูกันเลย นี่เข้ามาหน้ากิจกรรมแล้วรอโหลดแป๊บนึง การสุ่มก็เหมือนการสุ่มรอบแรกคิริโตะตัวแรกเลยครับเราต้องหาบอสในเลเวลให้เจอ นี่เลยบอสหัวเขียวใน2 question mark สอนนี้เริ่มเลยดีกว่า มันจะได้ไม่เปลืองตังค์นี่เลยชั้นแรกเราถูกครับนี่ไงได้แล้ว1ชั้นไปชั้นที่2เราหาบอสไอ้หน้าไฟนี่กัน ไอ้หน้าไฟ ถ้าเราหาไม่เจอเราก็ต้องติ๊กหาเรื่อยๆซึ่งมันจะแพงคูปองนี่เจออีกแล้วโอ้ยดวงดีดวงดี ต่อไปเลยได้ท่าเต้นถาวรครับชั้นที่3โอ้เพื่อนทักมาสักครู่ครับต่อเลย ชั้นที่3 4หลุม มันอยู่ไหนนะงั้นหลุมนี้แล้วกัน ไม่ใช่ ต่อ39คูปองหลุมนี้ไม่ใช่ เหลือ2หลุมซ้ายหรือขวาดีเอาเป็นขวาแล้วกัน59คูปองหลุมนี้ ไม่ใช่อีกแล้ว ชั้นที่รับไปเต็มๆครับหลุมสุดท้ายใช่แล้วแหละ <laughs> บอส แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ยเสียเวลากับชั้น3เปลืองมากเลย ต่อไปชั้น4เริ่มตรงนี้เลยขวาล่าง ไม่ใช่1ตัวที่2เอาตรงนี้แล้วกัน59คูปองปึ๊บ ไอ้ยักษ์เขียวนี่อีกแล้ว เดี๋ยว3หลุมอย่าให้เปลืองคูปองเลยเริ่ม มันต้องอย่างนี้ ได้แล้วต่อไปชั้นที่5เรามาดูกันโอ้โหชั้นที่5นี่ยากนะครับมีทั้งหมด7หลุม แล้วบอสอยู่หลุมไหนเริ่มหลุมล่างก่อนหลุมล่างมาหลุมล่างแต่ไปคลิกอันบน 99คูปองเริ่ม เกลือครับเกลือ จัดไป129คูปองตอนนี้เหลือ600แล้ว จะได้หรือไม่ฟึบก็ไอ้ยักษ์เขียว3ตัวติด เหลืออีก4หลุม ฟึบหลุมกลาง มันอยู่ไหนวะเนี่ย400แล้วเหลือ400ไม่น่าจะทันไหมเนี่ยฟึบโอ้โหผมว่าไม่น่าจะได้แล้วแหละ 1,000 บาท งั้นเราไปต่อครับเรากลัวอะไร ต่อไปเลย ฟึบ199นี่ไงมันอยู่ข้างบนนี่เองไอ้บอส หาตั้งนาน ชั้นนี้ครับชั้น skin คิริโตะ <laughs> เลย ขออนุญาตไปเติมเพิ่มก่อนแล้วกัน ลองเดี๋ยวจะลองเติมอีกสัก500 บาทเพื่อนๆ แล้วเรามาดูกันสักครู่ครับ เติมแป๊บเติมแป๊บเติมแป๊บ มาต่อกันเลยครับรอบนี้ผมเติมมาเพิ่มเป็นอีก500เป็นทั้งหมด 1,500 บาทนะครับเสียเวลาอะไรล่ะไปกันเลยหลุมแรก99คูปองฟึบ ไอ้ยักษ์เขียว มาทำไมตั้งแต่หัววันจ้าไม่เอาไม่เอายักษ์เขียว หลุมนี้แล้วกัน ฟึบโอ้โหยักษ์เขียวอีกแล้ว จะไปทำสงครามกันที่ไหนเนี่ยรอบต่อไป149คูปองเหลืออีก449เฮ้ยปุ๊บยักษ์เขียวอีกแล้วจะได้ไหมเนี่ยวันนี้มัน หลุมสุดท้ายกับอีก6หลุม เหลือ300คูปองใช้199คือหลุมสุดท้ายนะเพื่อนๆ 1,500 บาทนะครับมาเปิดขำๆนะไม่ซีเรียสกันนะอ่ะลองดูหลุมสุดท้ายเจ้ายักษ์เขียวเจ้ายักษ์เขียว วึบ นี่ไงเรียกปุ๊บก็มาปั๊บเรียบร้อย โอเคเราเติมไปทั้งหมด 1,500 บาทนะครับสำหรับเปิดคิริโตะและเรา มาตายชั้นสุดท้ายซะได้ ผมว่าน่าจะอยู่ที่ดวงคุณบ้างแหละเพราะชั้น1ชั้น2เปิดครั้งเดียวก็ได้แต่อันนั้นมันอยู่กับจำนวนหลุมด้วยนะ ว่าหลุมมันมีน้อยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองเปิด skin คิริโตะก็ดูคลิปผมเป็นตัวอย่างก็ได้เพื่อนๆจะได้เอาไปวางแผนให้ดีวางแผนเติมคูปองวางแผนว่าหลุมนี้หลุมนี้ผมว่าอยู่ที่ดวงนั่นแหละ <laughs> จะพูดทำไม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย